สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะกับสูตรคำนวณรัฐบาลไทยใหม่นะอันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทย สิบหก กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะซึ่งแนวทางนี้เราจะย้อนสถิติคำนวณย้อนไปตั้งแต่งวดที่ออก ห้าศูนย์สาม และ แปดเก้า โดยย้อนถอยหลังไปพอสังเขปหนึ่งตัวล่างนี้จะเป็นอย่างไรในการคำนวณนะ ตัวเลขสีแดงที่อยู่ด้านบนของแต่ละหลักคือจำนวนครั้งที่ใช้นะคะ ถ้าใช้มากกว่าหนึ่งครั้งก็นำมาคูณ อันนี้ก็จะใช้หลักร้อยเนาะคูณแปด บวกหลักสิบบน บวกหลักสิบล่างนะ แล้วก็บวกหลักหน่วยล่าง แล้วบวกสี่คงที่ ได้ผลเท่าไหร่คือตัวเลขท้ายจะเป็นผลลัพธ์ของสูตรคำนวณนี้ เรามาเริ่มกันนะคะ แปด ห้า สี่สิบ อันไหนคูณเราก็ทดไว้นะคะ ตัวไหนมีหนึ่งครั้งเราดึงลงมาเลย บวกแปด บวกเก้า ดังนี้ เอาแค่หลักหน่วยรวมกันค่ะนะ แปด บวกเก้า ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ด บวกสี่ ก็ได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ดังนั้นก็ใส่เลขหนึ่ง อาจจะมาหลักสิบล่างหรือหลักหน่วยล่างแล้วแต่กรณีนะคะ ออก สาม สาม หก และ สอง หนึ่ง สาม สาม หก และ สอง หนึ่ง เลขหนึ่งก็มาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างในงวดถัดมา อ่ะ ทีนี้หลักร้อยคูณสามนะ สาม แปด ยี่สิบสี่ นะ ตัวไหนใช้หนึ่งครั้งดึงมาเลยนะคะ ก็คือหลักสิบบนหลักสิบล่างและหลักหน่วยล่าง เราแค่หลักหน่วยรวมกัน สี่บวกสาม ได้เจ็ด เจ็ดบวกสอง ได้เก้า เก้าบวกหนึ่ง ได้สิบ และสิบบวกสี่ ก็ได้สิบสี่ ดูแต่แผนกล่างนะคะว่าเขาจะมาภาคฝั่งไหน ออก ศูนย์ สี่ หนึ่ง และ สี่ หก ในงวดถัดมา ศูนย์ สี่ หนึ่ง และ สี่ หก ดังนั้นเลขสี่ มาที่ตำแหน่งของหลักสิบบน อาทีนี้เรามาดูกันต่อคุณผู้ชม หลักร้อยนะคะ ศูนย์คูณแปด ได้ศูนย์ บวกสี่ บวกสี่ บวกหก สี่บวกสี่ ได้สิบหก สิบหกบวกหก ได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่ ได้ยี่สิบหก เราก็ใส่หกไว้ อ่ะ ทีนี้ผลลัพธ์ออกอะไรงวดถัดมา ออก แปด หก เจ็ด แปด หก เจ็ด และ สอง แปด อ่ะ ทำไมได้เลขหกคะ อ่า ศูนย์บวกสี่ บวกสี่ บวกหก นะคะ ได้สิบสี่ สิบสี่ บวกสี่ เป็นสิบแปด นะคะ อ่ะ สี่บวกสี่ บวกหก เป็นสิบสี่ สิบสี่ บวกสี่ ได้สิบแปด นะคะ คุณผู้ชม เมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่รู้บวกยังไงนะคะ อ่ะ ออก แปด หก เจ็ด และ สอง แปด แปด หก เจ็ด และ สอง แปด เลขแปดก็มาหลักหน่วยล่าง อ่ะ ถ้าไม่สะบึ้งสะเจิ้งก็คือไม่ใช่ดิฉันนะคะ อ่ะ ดังนั้นก็คนเรามันมีผิดมีถูกอะไรกันบ้างอะนะ สมัยนี้เนี่ยนะ ช่วงนี้ก็กำลังทำใจอยู่นะ อินอิน <laughs> อ่ะ ทีนี้ แปด แปด หกสิบสี่ หกสิบสี่ บวก หก บวก สอง บวก แปด เราเอาเฉพาะหลักหน่วยรวมกันนะ หก บวก สี่ ก็ได้ สิบ สิบ บวก สอง บวก แปด ได้ ยี่สิบ ยี่สิบ บวก สี่ ได้ ยี่สิบสี่ ค่ะ อ่ะ เรามาดูผลลัพธ์ของงวดที่ผ่านมาออกอะไร หกศูนย์หก และ เก้าสี่ หกศูนย์หก และ เก้าสี่ เลข สี่ มาหลักหน่วยล่างของงวดถัดมา ทีนี้เราจะวิเคราะห์ในงวดต่อไปนะคะ ก็หลักร้อยคูณ แปด แปด หก สี่สิบแปด นะ เราพักไว้ค่ะ บวกกับหลักไหนที่ใช้หนึ่งครั้งนะคะ เราดึงลงมาเลยค่ะนะ เดี๋ยวเราค่อยจดสูตรภายหลังว่าใช้หลักไหนนะคะ แปดบวกเก้า ได้ สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่ ได้ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่ ได้ ยี่สิบห้า ก็ได้เลขห้านะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่นะ เป็นเพียงแค่ผลลัพธ์ทางการวิเคราะห์เท่านั้น ดังนั้นรับชมรับฟังเนี่ย เราต้องมีสติและวิจารณญาณที่ดีในการกลั่นกรองข้อมูลด้วยนะคะ สูตรคำนวณนะคะท่านผู้ชม หลักร้อยบนนะคะ คูณด้วยแปดนะคะ บวกกับหลักตำแหน่งของหลักสิบบน เสียงอาจจะไม่ใสนะ ไม่รู้เป็นไรนะคะ บวกหลักสิบล่าง บวกกับหลักหน่วยล่าง บวกสี่คงที่ อ่า เท่ากับ x อ่า อันไหนที่เป็นอันเก่าที่เขาเดินเนาะ เราก็จะไม่ได้หยิบยกขึ้นมาใหม่ แต่ถ้าหลักไหนนะ วิ่งแต่ละหลัก ถ้าหลักไหนที่แบบว่าสูตรคำนวณวิ่งไหนที่ขาดไป เราก็จะเอาหลักนั้นๆมาพร้อมกับหลักละสามตัวนะคะ เหมือน เหมือนเดิม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบางทีเนี่ย ดิฉันต้องชี้แจงก่อนนะ บางทีเนี่ยการคิดหาสูตรวิ่งแค่ตัวเดียวเนี่ย มันเป็นการค้นหาที่แบบว่ามันรู้ มันบาง บาง บางสมการเวลามันเดินไปเนี่ย มันก็จะอาจจะไม่มีหนึ่งตัวก็ได้นะ อ่า มันมีหนึ่งตัวแต่บางครั้งถ้าว่าสูตรไหน อย่างเช่นงวดนี้ สมมุติดิฉันจะเอาหลักสิบล่างมาใหม่ เพราะหลักหน่วยล่างเราใช้ของเดิมใช่ไหม หลักหน่วยล่างรู้สึกว่าจะได้เลขสองนะ สมมติดิฉันจะเอาหลักสิบล่างมาใหม่ คือดิฉันได้ดูสถิติแล้ว เขาจะไม่สามารถมี มีสูตรคำนวณหนึ่งตัวในตำแหน่งหลักสิบล่างที่ระยะห้างวดหกงวดได้ ดังนั้นอันไหนที่มันต่ำกว่าห้างวด สี่งวด สามงวด หนึ่งตัวเราจะไม่เอา เราก็ขอปรับเป็นหลักละสองนะ แต่ว่าบนเนี่ยอาจจะมี เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็ ก็ต้องชี้แจงก่อน เอ๊ะ ทำไมคุณไม่เอามาให้หนึ่งตัวนะ หลักสิบล่างอะเหมือนเดิมอะ มันมีแค่สามงวดอะ คุณจะเอาไหมล่ะ นะ มันดูสั้นจุ๊จูเลยนะ กระดูกกระเดี่ยวเลยนะ <laughs> แปลว่าอะไรไม่รู้เลย <laughs> นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้อง บอกกันไว้ก่อนเนาะ อ่ะ อันนี้คือวิ่งล่างใหม่นะ เรากลับวกมาที่สูตรคำนวณนี้ที่แสดงบนหน้าจอตรงนี้นะ ก็คือวิ่งใหม่ สิบหก กันยายน สองห้าหกเจ็ด ซึ่งเราใช้หลักร้อยบนคูณแปด บวกหลักสิบบน บวกหลักสิบล่าง บวกหลักหน่วยล่าง บวกสี่คงที่เท่ากับ x นะ ดังนั้นรับชมรับฟังอย่างมีวิจารณญาณและสติที่ดีด้วยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มารับชม แล้วก็ ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาถือว่าเป็นกำลังใจนะในการจัดทำคลิปต่อไป แต่บางครั้งเนี่ย เวลาดิฉันลงในช่วงนี้ก็คือจะลงเหมือนที่ดิฉันเคยกล่าวอะค่ะ ว่า หนึ่ง มีหลักละหนึ่งตัว สอง ก็คือมีวิ่งบนวิ่งล่างเนาะ สาม ก็คือมีครบสามตัวบนและสองตัวล่าง แล้วก็สี่ก็คือมีหลักสามตัวแต่ละหลักนะ อ่า แล้วก็มีแต้มรวม นะ ดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือเรา เราจะเอา สโคปประมาณนี้ในแต่ละงวดนะ อ่ะ วันเวลาลงก็จะทยอยลงให้ก่อน รัฐบาลไทยออกอยู่แล้วนะ แต่ว่าอาจจะลงเสร็จก่อนหรือเสร็จหลังอันนี้ก็ไม่อาจทราบได้ ดังนั้นก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมรับฟัง ก็ขอขอบพระคุณน้ำใจที่ทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามา บางท่านอาจได้รับการตอบกลับ บางท่านอาจไม่ได้รับการตอบกลับ อาจจะแค่กดถูกใจแล้วก็กดหัวใจก็แสดงว่าดิฉันได้อ่านและรับรู้แล้วนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากเช่นกัน สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ